สวัสดีครับสองเราสตอรี่ขอเสนอการทำกระทงใบไม้แบบง่ายๆครับ ตกแต่งด้วยดอกไม้นิดหน่อยก็สวยงามไม่ต้องไปซื้อหาแพงๆแล้วครับ เตรียมใบไม้ตามภาพครับที่รูปลักษณ์ใกล้เคียงกันก็ทำได้หมด ดอกไม้ไว้ตกแต่งอีกนิดหน่อย พับส่วนหัวของใบไม้พอประมาณครับ เสร็จแล้วนำไปวางบนฐานของกระทง ปักด้วยตะปูเข็มหรือไม้กลัดก็ได้ครับ ปักไปจนครบรอบเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ จากนั้นเราก็จะมาทำชั้นที่สองครับ ใบไม้หนึ่งใบพับด้านขวาครึ่งหนึ่งด้านซ้ายครึ่งหนึ่งให้เป็นกรวยครับ พับด้านซ้ายกลับคืนอีกนิดหน่อยพอให้สวยงาม จากนั้นนำไปปักระหว่างช่องว่างครับ ทำจนครบรอบ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระทงที่มีกลีบสองชั้นสวยงามครับ ตกแต่งตรงกลางด้วยดอกไม้ ถ้าดอกไม้เราเล็กไปก็มัดรวมกันให้เป็นช่อปักลงตรงกลาง แล้วค่อยๆแซมลงจนเต็มพื้นที่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะได้กระทงที่สดใสสวยงาม สร้างสรรค์จากวัตถุดิบธรรมชาติ ปักธูปเทียนก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชมพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ